ให้กับทุกท่านที่ไปร่วมขบวนกันบ้างคะ
ค่ะก็ จริงๆ อย่างตอนแรกที่เราที่เรามาร่วมงานทุกๆ ครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นโปสการ์ด
ครับ
ค่ะ
เราก็จะนึกไม่ออกว่าพระเก้าอี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงเพราะอย่างที่น้องเชียร์บอกว่าพอเรามาเห็นแล้วแบบมันมันขนลุก
อืม
มันรู้สึกว่า เล็กๆ น้อยๆ ของเรา แต่ว่าพอเรารวมทุกๆ คน ทุกคนในประเทศรวมตัวกัน แล้วได้ได้พระเก้าอี้มาเพื่อเพื่อถวายให้กับในหลวงของเราเดี๋ยวเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็เป็นบุญของเราที่ที่เรามีโอกาสได้ทำสิ่งเล็ก ๆ แค่เนี้ยแต่เราได้ทำร่วมกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับอยากจะให้คนไทยทุกๆ คนกลับมารักกันกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันสามัคคีด้วยกันนะคะ แล้วก็กับโครงการนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้ตรงนั้นเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็รู้สึกดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ มีโอกาสแห่ขบวนไปด้วยนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
นะคะก็เชิญร่วมกิจกรรมทั้งสองวันด้วยนะที่หัวหินนะคะ
อ่า นะครับ ความ ใช่
ถ้าอยู่ด้วยกันได้
ความรักความสามัคคีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในงานนี้ เพราะว่าแรงงานไทยตอนนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็รวมกันนะครับ
ค่ะ
น้องนาว น้องซาร่าวันนี้เดี๋ยวจะไปที่หัว